ย้ายมาเต้นตรงหัวบันไดก็ได้ อ่า นี่แหละ โอ้ เซ็กซี่ ว้าว ก่อนอื่นก็ต้องขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม Conan Exiles วันนี้ผมก็ว่าจะมาทำนะครับ ตู้เย็นแช่ อ่า พวกเนื้อ พวกของต่างๆที่แบบมี มีวันหมดอายุนะ เพราะว่าตอนนี้นี่เนื้อ เนื้อ เนื้อ เนื้อเราก็จาก part ก่อนมาคือแบบเราล่ามาเยอะมาก แล้วก็อัปเดตอีกแล้ว พออัปเดต mod ก็อย่างที่เห็นนะฮะ กลับมาเป็นผมสีขาวเหมือนเดิม เพราะว่าสีผมมันเป็นของ ของ mod นะ แต่ว่ามันเป็นสีแบบสดๆแบบนั้นอะของ mod อ่ะ ทีนี้ตัว mod มันไม่อัปเดตตามนะ อย่างที่บอกเลย <laughs> ตัวเกมอัปเดต อี mod ยังไม่อัปเดตตามอีก อ๋อ ก็เลยแบบ อ่ะ ผมขาวก็ผมขาวไม่เป็นไร ไม่รู้มันจะเปลี่ยนคืนได้ไหม ไปเก็บปลาไปก่อน ไปแช่ตู้เย็นไว้ เพราะว่ามันมีวันเน่าเสียด้วย โอเคครับ ยังไงเราก็มาทำตู้เย็นกันก่อนดีกว่า เราจะทำเป็นตู้เย็นเล็กนะครับ นี่ ตู้เย็นเล็กมันจะใช้เป็น Hardened Steel นะคะ แล้วก็มันอ่านว่าอะไรเนี่ย Insulate หรือเปล่า Insulate อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็ Black Ice Insulated มันอ่านยากจังวะ ก็แปลง่ายคือมันจะเป็นไม้เคลือบ ไม้เคลือบอะไรสักอย่างนี่แหละ อ่า มันจะทำในโต๊ะนี่เลย นี่ carpenter อ่า carpenter แล้วก็นี่ไงฮะ มันจะใช้เป็นพวก resin หรือยางไม้ แล้วก็เป็น dry wood ไม้แห้ง โอเค ทีนี้เราก็ craft ได้เลย แต่ว่าอันนี้ผม craft มาละ craft ก็ใส่ตัวไปแล้ว อ่ะ craft ทิ้งไว้อีกสิบอันก็ได้ Hardened Steel part part ก่อนๆเราได้มาเยอะอยู่นะ อ่า นี่ไง เอามาอีกสัก สามสิบ อันแล้วกัน นี่ Hardened Steel มันใช้ อ่า steel bar นะ นี่ steel bar เดี๋ยวแบ่งมาสัก สองร้อยแล้วกัน สองร้อยกว่า นี่ steel นี่นะครับ ใช้ steel bar นี่ steel bar ใส่เข้าไป steel bar มาหลอมกับ black ice อ่า หลอมไปเยอะๆเลยแล้วกัน เพราะว่าตอนนี้ steel เราน่าจะทำได้อีกเยอะเลย โอเคเลย <laughs> ผมเล่นตอนกลางคืนนะ แล้วผมก็ปิดไฟเล่นนะ ผมมองไม่เห็นแป้นพิมพ์ อ่า บี โอ โอเค อ่า ทำได้สามตู้เย็นนะ ทำมาเลยจ้า มาเลยจ้า มาเลยจ้า เนื้อเราหมดแล้วเหรอ อ๋อ เนื้อเราให้ เอ็น พี ซี ไปนี่หว่า นี่ไง กินเนื้อนี่ก็ได้ โอเค ตู้เย็นเรามาแล้ว ว้าว เฮ้ย ใหญ่เหมือนกันนี่หว่า ปกติเล่นแต่ mod <laughs> นี่น่าจะเป็นของธรรมดา เราเอาตู้เย็นวางไว้ตรงไหนดี ผมว่าวางไว้ตรงที่ทำอาหารตรงนี้เลยก็ดีนะ เดี๋ยวขยับเตาอาหารไปตรงนู้นหน่อยหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวเก็บ เก็บก่อน เก็บของ อ่า ขยับตรงนี้มาอีกหน่อยนึง ประมาณตรงนี้ ปึ๊บ อ่า แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นตู้เย็นไป ตู้เย็น ตู้เย็น ตู้เย็นเอาวางแบบนี้ดีกว่าไหม ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วก็ปึ๊บ อ่า สามปึ๊บเลย โอเค ทีนี้เราก็ต้องเอาน้ำแข็งใส่ตู้เย็นไปด้วย เนี่ยเดี๋ยวแบ่งไป สามร้อย อ่า ใส่ครบทุกตู้เลยนะน้ำแข็งอ่ะ โอเค ดีนะ mod stack มันอัปเดต ไม่งั้นของหายหมดอ่ะ อ่า ตู้แรกนี่เอาเป็นอาหารสุกแล้วกัน นี่ ใส่ไปเลย อาหารสุก น้ำผึ้งก็ใส่ได้นะ เพราะน้ำผึ้งมันมีเวลาหมดอายุด้วย อ่า ใส่ไป มีน้ำก็ใส่ไป ใส่ไปหมดเลย แล้วค่อยมาเปิดกินในตู้เย็นเนาะ นี่ อ่า ดูหรูไปอีกแบบนึงเว้ย อ้าว steel bar เอ้ย ไม่ใช่ steel bar น้ำยา steel เดี๋ยวเอาไปหลอมก่อน อ่ะ โอเค เฮ้ย มืดพอดี เปิดไฟหน่อย ว้าว ไม่ชอบผมสีขาวเลยอ่ะ ดูหน้า ดูหน้ามันดำอ่ะ อาหารสดนะ อาหารสดเอาไว้ตู้ถัดไปจ้ะ นี่ไง ใส่ไปให้หมดเลย มีเนื้อเล็ก แล้วก็มีปลา นี่ปลามันสุกแล้วนี่ ใช่ไหมอ๋อ ยัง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 ปลาดิบอยู่ โอเค อ่ะ ใส่ไปเลย คนนี้เป็น fighter เฮ้ย เป็น archer เฮ้ย archer สามด้วย ขอเอาขอแล้วกัน โอเค archer สาม เดี๋ยวเราต้องวิ่งกลับไปเอาคุกกิ้งอีกคนนึง คุกกิ้งอยู่ที่ น่าจะเป็นเมืองใหญ่ เอ็น พี ซี เมืองใหญ่เมืองแรกเลยที่เราไป ตรงกลางเลยอะ น่าจะอยู่แถวเนี้ย ด้านหน้า ถ้าจะเอาไปจริงๆอะเอาเป็น fighter อะดีกว่า อ้าว มันตื่นหมดแล้วว่ะ อันนี้ blacksmith สาม เฮ้ย fighter หนึ่ง โอ้ยไม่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  อ๋อเนี่ย fighter สามอยู่คนนี้อยู่ตรงนี้ตรงนี้โอเคเจอละ เฮ้ยมันเกิดอีกแล้วนี่หว่าเฮ้ยเนี่ยไอคนนี้คนปรุงยา เลเวลสอง ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อาเชอร์มิดอาเชอร์มิดอ่านผิด อ้าวก็ถูกแล้วนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยเอาคนนี้อีกเอาคนนี้อีกคนหนึ่ง <laughs> เดี๋ยวกองทัพเดี๋ยวค่อยว่ากันตอนนี้คืออยากอยากได้คนปรุงยาเอาไปสักสองคน เพราะว่าไอ้ไอ้โต๊ะปรุงยามันมีสองโต๊ะ โต๊ะขั้นหนึ่งกับโต๊ะขั้นสอง ใส่ไปเลย กดเพย์ไปนานไหม เนี่ยพอเป็นขั้นสองขึ้นน่ะ ขึ้นมาก็ติ๊ดนึง <laughs> น่าจะนานอยู่ เดี๋ยวไปดูหมู่บ้านนี้ดิหมู่บ้านนี้มันเกิดหรือยัง มีใครเอ่ยอ๋อเป็น archer เหรอ น่าจะ archer archer เราไม่เอา เรายังไม่เอาตัวนี้ เดี๋ยวขอดูอีกทีก่อนว่านานเอ้ยเอ้ยมันขึ้นมาครึ่งหนึ่งแล้วเฮ้ยถือว่าไวอยู่ถือว่าไวอยู่ ถ้าเป็นระดับสามก็น่าจะนานอ่ะเดี๋ยวเราขอไปเอา fighter อีกสักคนแล้วกัน หนึ่งไง fighter สามอยู่ตรงนี้ว้ายว้ายมาเป็นกองทัพเลย มันมืดกูมองไม่เห็น archer มิดหนึ่ง เอ้ยไปก่อนไปก่อนไปก่อน คนไหนวะคนนี้ปะ อ่านี่ fighter fighter ได้จะ fighter แหละ fighter ไม่ไฟก็ไม่รู้ไปก่อนละ ไม่ไฟ <laughs> ไม่ไฟมืดแล้ว อ่าใส่ ใส่ fighter ไป fighter สามน่าจะรอนานอยู่ โอ้ มืดโคตรมืดเลย เดี๋ยวตั้งแคมป์ไฟไว้แถวๆนี้สักอันหนึ่งแล้วกัน ตัว C เดี๋ยวตัว C ตัว C เออ <laughs> มันเล่นตอนกลางคืนมันมองไม่ค่อยเห็นอะ โอเค แล้วก็ ไม้เป็นไดวูดไปเลย ได้นานหน่อย เรียบร้อยจ้า ที่เหลือก็คือรอ รอเพลา
Two hours later.
โอเค เสร็จเรียบร้อย กลับเลยจ้า กลับเลย เดี๋ยวเก็บก่อน pick up อ่า แคมป์ไฟปิดไว้ อาจจะต้องได้มาแถวนี้อยู่ เกิดไหม เกิดแต่ archer เหรอ archer หรือ fighter ยิงไปก่อน archer archer เราไม่เอาแล้วอะ ไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ ถ้าจะเอาเอาเป็น fighter ดีกว่า เพราะว่าอยากได้ตัวที่วิ่งวิ่งชาร์จอะ ทั้งแคมป์ไฟเก็บไปด้วยก็ได้ หรือถอนไปเลยอะ โอเคแล้วแหละ เราได้มาสองคนละ อาจจะเป็นตัวผู้ชายก็ไม่เป็นไร เดี๋ยวค่อยหาผู้หญิงมาเปลี่ยน <laughs> เดี๋ยวต้องวิ่งย้อนกลับไปดูก่อน เพราะว่าไอ้ตรงนี้มันก็เกิด ไอ้เมืองด้านหน้านั่นน่ะ หมู่บ้านเล็กๆก็เกิดอยู่ เอ๊ะ เรามาตั้งไกลแล้วนะ กล่องมันจะรีหรือเปล่าเอ่ย ตรงนี้มีกล่องหรือเปล่าเอ่ย โอ้ กลับมาแบบเฟรมลื่นมากอะ ไม่มีกระตุกเลย เฮ้ย เฮ้ย หมูป่าทำไมอยู่ตรงเนี้ย ไปก่อน ไปก่อน สัตว์ป่าเดี๋ยวนี้มันโหด เออ พูดถึงหมูป่า มันก็คืออาหารนี่หว่า <laughs> อาหารเราเลี่ยงไม่ได้นะจ๊ะ อาหารเราต้องประทะกับมัน เฮ้ย ไหวอยู่ เฮ้ย ไหวอยู่ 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 level up เลย อืม นี่มันหมูป่า หมูป่าอะไรไม่รู้ อู้ ได้หัวมาด้วย แต่เราต้องการเนื้อ เป็นเนื้อน่องนะ อ่า สบายสบาย อันนี้ fighter สาม อ่า สลบไปแล้ว คนนี้ เอ้ย แต่คนนี้ต้องฆ่าวะ ขอโทษนะ ขอโทษ เฮ้ย เราต้องฆ่าเอากล่อง ขอโทษ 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 ไม่ต้องยิงก็ได้มั้ง คนนี้เป็น fighter สาม และคนที่เรายิงตรงนี้เป็น สาวน้อยนักเต้นนะ เอามาก็ได้อะ ไหนๆแล้วก็มาละ เอาวางไว้ตรงนู้นเลย เป็นสาวน้อยนักเต้น entertain เนื้อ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 เป็นเนื้อนี่ไปใส่ไปอันเดียวพอ อ่า ไม่นานไม่นาน โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปรูทของข้างในให้เสร็จก่อน Archer ขอโทษนะ โอ้ย อู้ <laughs> รูทไหมหมด อ๋อโอเค Archer มาเลิกตามไวถ้าเป็น fighter ตามโคตรไกล อ่ะ เสร็จยังเอาเสร็จแล้วอุ้ยไวมากเลย คือถ้าเป็นเวลธรรมดาคือไว เวลหนึ่งเวลสองอะไวมาก เฮ้ย อ๋อข้างล่างนี่อีกหมู่บ้านหนึ่งนี่ว่าอ่ายังมีลุ้นอีกหมู่บ้านหนึ่ง เพราะเดี๋ยวของเราหนักไปแล้วไปไม่ไหว fighter Archer เออยิงไม่โดน เฮ้ยเสียงผู้หญิง smelter เตาหลอม อุ้ยอุ้ยในชื่อสีเหลือง ใครอะ fighter เหรอ เดี๋ยวเราอยากได้ผู้หญิงอะ <laughs> ขอโทษ ยิงให้สลบไว้ก่อน อยากได้ผู้หญิงอ่ะผู้หญิงน่ารักเฮ้ยตรงนี้มีสมุด ว้าว สมุดเดี๋ยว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 ตัวนี้คนนี้เป็น อืมเอาไปด้วยก็ได้ไหนๆก็มาแล้ว วางตรงนี้ได้ อ่า ถ้าเสียงผมเบาๆก็ขออภัยหน่อยนะเพราะว่า เขาหลับกันหมดแล้ว เนี่ยเตาหลอมอ่ะ smelter ข้างบนยังเหลืออีกคนปะเนี่ย หมดแล้วว่ะ โซนนี้เราไม่ได้มาเลยนี่หว่า อ่ะโหลด map ให้เสร็จ โอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จะได้กลับไหมเนี่ยวันเนี้ยตรงนี้อีกหมู่บ้านหนึ่งว่ะ ต้องยิงให้สลบอย่างเดียวนะ เราจะไม่ทำร้ายเขา ยกเว้นตัวที่มีกล่อง อ่ายิงติด อ่ายิงไม่โดน เออ อยู่ๆก็วืด โอ้โหผู้มีรายชื่อด้วย น่าจะเป็นคนที่เฝ้าแท่นบูชา อาเชอร์สามอีกแล้ว อ้าวไม่ใช่เหรอต่อไม้ อ้าวอยู่กับสองคนอีกเหรอ งั้นอ่ะไหนๆก็มาแล้ว <laughs> ไหนๆก็มาอีกแล้ว มันเป็นผู้หญิงอ่ะ เธอเป็นผู้หญิง เธอเป็นผู้หญิง เราต้องเอาเธอไป อ่า กองทัพของเราเป็นผู้หญิง เพราะว่าเราลงหมดเสื้อผ้าผู้หญิงหมดเลย อ่า จริงเอาตัวผู้ชายไปก็ได้แหละ แต่ว่า ตัวผู้หญิงน่าจะดูดีกว่า เก่งเหมือนกัน ไม่มีข้อด้อยข้อเสียไม่มี ตื่นหรือยังอ่ะยังไม่ตื่นยังไม่ตื่น โอเค นอนอยู่นี่แป๊บนึงนะ เรียบร้อยแล้ว โอ้ยหนักอึ้งเลยว่ะ น้ำหนักเกินร้อยแล้วอ่ะ อัพเป็น damage ไปก่อนแล้วกัน โอ้อีกนานอยู่ โอเค เดี๋ยวรอเสร็จก่อน
Two hours later.
ได้หรือยังเอ่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้จะตื่นกัน อ่า ได้พอดี โอเค เก็บไป โอ้โหยังวิ่งได้อยู่ ไปไปไปก่อนไปก่อน โอเค เฮ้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 ย หมาป่า หมาป่าไหวอยู่ แต่ไม่เอาหมีได้ไหม ไม่อยากเจอหมีเลย เฮ้ย นั่นมันหมาป่าเหรอ หมาป่าสีขาวแล้วนั่นน่ะ เอ้ย เหมือนไฮยีน่านี่หว่าใช่ไหม ไม่แน่ใจว่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวขอแล่หนังก่อน เอ้ย แล่เนื้อก่อน เฮ้ย มันหมาป่าบอสนี่หว่าเนี่ย อุ้ย บอสจริงด้วย อืม ว้า กูขอโทษ กูไม่รู้ว่ามึงอยู่นี่ โอ้โห โหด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  มันพยายามจะโดดใส่นะ แต่ว่า กินยาก่อน โอเค เอ้ยเอ้ยไอ้เหี้ย โอ้ย มัน จังหวะมันไม่ได้ป่ะ ตายแน่กู ตายแน่ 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 โอเค กินยาก่อน อ๋อ อ๋อ อย่าโดดนะ อย่าโดดนะ อ่า แป๊บหนึ่งนะ เอาธนูแป๊บหนึ่งนะ เออ โอ้โห ไม่ติดพิษด้วยเหรอ อ้าว ไปกัดกวางแดน เดี๋ยวกูอยู่นี่เพื่อน อืม อ้าว หายไปละ โอเค รอด กูรอด เฮ้ย โหดจริงว่ะ มึงอัปเดตมาโหดเลยเหรอเนี่ย โอ้โห แล้วกูจะเล่นยังไง เล่นคนเดียวด้วย อันนี้มันขนาดว่าหัวกะโหลกเดียวนะเนี่ย ตายแล้ว เลือดไหลเป็นโลหิตเลย <laughs> เลือดไหลเป็นน้ำเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อน สวัสดีครับ เป็นผู้ชายหมดเลยเหรอ เฮ้ย armor สาม เฮ้ย เอาว่ะ armor สามนี่ใส่ต้องเอาก่อน เดี๋ยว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  ผู้ชายผู้หญิงไม่เอาแล้ว ไม่ ไม่เกี่ยงแล้วตัวเนี้ย <laughs> เอามาก่อน เออ แล้วไอ้เครื่องเทมเราอยู่ไหนวะเนี่ย สายตาก็ไม่ค่อยดี อ่ะนี่อยู่นี่ เออ แล้วธนูอ่ะ เดี๋ยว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  ธนู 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 อ๋อนี่ไงธนู โถเอ้ย อ่า ขอโทษนะ สลบก่อนเถอะ เอาเป็น armor มา แล้วก็เนื้อ เนื้อ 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 เนื้อสุกสิ เนื้อสุก อันนี้ก็ได้ armor ใส่ไป โอเค จัดไป armor เวลสามด้วย นี่แหละ ถ้าจะเอาก็เอาแบบนี้น่าจะดีกว่า เฮ้ย อ๋อ เมื่อกี้ไฮยีน่า อีเนี่ยหมาป่า แล้วถ้าแอนิเมชันแม่งกินยาไม่ได้ด้วย หมายถึงว่าถ้าเรายกโล่แล้วกินยาไม่ได้ อืม เนี่ย ไอตัวนี้ได้อยู่ ไอตัวไฮยีน่าเมื่อกี้ไม่ไหวว่ะ โอ้อะอะลืมไอ้นี่หมด เอาดิเอาดิ อ่ะเออเออเอออาตาย ไอ้หมาป่าขาวได้แต่ไฮยีน่าขาวไม่ได้ ได้หัวด้วยโอ้โหหัวแม่งแรงสุดเลย เจ้าเนื้อเอาได้หัวเจ้าเนื้อได้หัวซะงั้น โอเคไม่เป็นไร เฮ้ย แต่ไฮยีน่าไม่ไหวว่ะไอไอไฮยีน่าหมาผีนั่นน่ะ เดี๋ยวมึงเดี๋ยวเจอกองทัพกู <laughs> กองทัพคนนิ่ง โอเค ไหวอยู่ไหวอยู่ ดีนะ stamina เรา up มาเยอะ ขนาด up มาเยอะก็ยังหมดไว นี่ยังต้องผ่านหมู่บ้านอีกอะ <laughs> ก็คำพูดเดิมเลย ไหนๆก็มาแล้ว <laughs> แล้วก็แล้วก็จะไม่ออกมาอีกนานเลยจนกว่า จนกว่าจะมีภารกิจให้ไปทำ archer โอ้ย อ๋อคนเดิมเลยนี่หว่าเพราะว่าเราไม่ได้ฆ่ามันนี่ ไม่ได้ยิงให้สลบมันจะเป็นคนเดิม ไม่ต้องตามมาเนอะ ตามมาไหม เนี่ยมันตามมาไกลว่ะ ไม่ต้องตามมาไม่ต้องตามมา <laughs> ยังไงก็มาไม่ได้อยู่ดีเพราะว่ามันข้ามน้ำไม่ได้ โอเคเลยโอ้ เก็บไป โอเคเลยสบายใจแล้วทีนี้ได้เป็น นี่ นี่ก็คือ fighter มันเป็นตัวผู้ชายหรอกเหรอเห็นผมยาวบ้าเอ้ย ไม่ <laughs> เป็นไร นี่มาเป็นแฟนกันเลยสองคนนี้ คนนี้เป็น archer อ่าเดี๋ยว archer เดี๋ยวเอาไปไว้ข้างบน เดี๋ยวเราจะเอาไปยืนที่ระเบียงเดี๋ยวไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกัน archer มีสองคน เฮ้ย คุณป้า คุณป้าทั้งสอง archer สาม อาหารขึ้นไหม อาหารที่ชอบกินโอ้มีอาหารที่ชอบกินด้วย นี่ไงเนื้อ อ๋อมันมีบวกค่าสถานะด้วยเหรอ อ๋อบวกเท่ากันหมดอ๋อไม่เท่ากัน โอ้โหดีเลย โอ้โห เนื้อน่อง โอ้ชอบกินของดีนี่หว่า นี่อาหารปรุงสุก โอเค น่าจะเหมือนกัน เพราะเป็น archer เหมือนกัน แล้วก็มีใครอีกนอที่เอามา นี่สาวน้อยนักเต้น เอามาเต้นข้างล่างก็ได้ เป็นกำลังใจให้ <laughs> เออ ตรงนี้แล้วกัน อ่า นี่ไง โอ้โห นมบะเริ่มเลย อ่า เต้นละ เต้นละ เลือดมาพันเดียวเองอ่ะ มันเป็นเวลหนึ่งอ่ะ ดูเวลสามนะ เวลสามเลือดมาสองพันสี่ สองพันสี่ โอ้โห ดีมาก นี่ก็เป็นคู่จิ้นกันไป สองคนเนี้ย อันนี้ก็เต้นอ่อยเขาเดี๋ยวย้ายก่อน ย้ายยังไงวะ คลิกอัพ อ่า ย้ายมาเต้นตรงหัวบันไดก็ได้ อ่า นี่แหละ โอ้ เซ็กซี่ ว้าว เต้นไปเลยน้อง แล้วก็เมื่อกี้เราได้เป็น armor มา นี่ armor เราก็มาใส่โต๊ะ armor ไปเลย นี่ สวัสดีนะ นะทำงานไปเลยนะนะ เต็มที่เลยนะ อาหารมี อาหารมีให้กินเพียบ นี่ไง คนนี้ก็ นะ คนนี้ก็เอามาใส่ตรงนี้เลย นี่ เป็นที่ปรุงยา มันจะไวขึ้น เออ เดี๋ยวนะ แล้วก็มีเตาหลอม เตาหลอม เตาหลอม ป้าบ โอ้ ครบเซตเลย ไม่เป็นไรหรอกเจ๊ งานไม่หนัก งานสบาย นั่งเขี่ยเฉยๆ <laughs> เดี๋ยวของผมเก็บเอง ของผมแบกเอง โอ้โห แน่นอน แน่นอน เอามาแล้วเราเป็นทาส <laughs> เก็บของให้เรียบร้อยจ้า โอ้โห บอกเลยว่า อิ่ม ตัวนี้ก็มีหัวหมาป่า หัวหมูด้วย อ่ะ ใส่ไว้เดี๋ยวนี้ก่อนแล้วกัน หัวบอส หัวบอสหมาป่า เออ มันเต้นยั่วติดหัวกะโหลกด้วยฮะ <laughs> หรือเปล่าวะ หรือมันติดตั้งนานแล้วก็ไม่ได้สังเกต อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ เต้นยั่วติดหัวกะโหลกด้วยเหรอ เย้ายวน เย้ายวน แต่ขอกินน้ำก่อน ไม่มีตัวอะไรมาเนาะ โอ้ ถ้ามันตามมาถึงบ้านนี่ก็แย่เหมือนกันนะ เดี๋ยวคนในบ้านจะแตกเอา อ่า เดี๋ยวมาเปิดกาชากันก่อน กาชา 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 นี่ไงได้มาสี่กล่อง กด F เพื่อเปิด ปึ๊บ โอ้โห ได้กิ่งไม้ ได้ก้อนหิน กดอีกทีหนึ่ง โอ้โห ได้เหล็ก เออ ปึ๊บ ได้เหล็ก กล่องสุดท้าย เปิดที่มือ ปึ๊บ โอ้โห ได้หินกับไม้ อ๋อ ทำไมได้แต่ของขยะจังเลย งั้นก็เผาเหล็กไว้เลยแล้วกัน โอ้โห เหล็กตั้งหมื่นหนึ่ง อ่ะ น้องเขาจะได้ไม่เหงา อ่ะ มีอะไรให้ทำแล้วหนู จัดไปเลยจ้ะ เดี๋ยวคนนี้เดี๋ยวเก็บไว้ก่อน เก็บไว้ในโต๊ะตรงนี้ก่อน นี่ ไป โอเคแล้วแหละ เดี๋ยวไอ้พวกนี้เดี๋ยวพกติดตัวไว้ก่อน แต่ก้อนหินต้องเอาไปเก็บหนักอึ้งเลย หินเยอะเกิน <laughs> บางทีมันก็ให้มาเยอะเกิน โอเค เอาไม้เก็บไปก็ได้ เอาโอ้ ได้คู่จิ้นคู่ใหม่ มันเปลี่ยนชื่อได้ด้วยนะ เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนค่อยว่ากัน โอ้ดูสาวน้อยเขาเต้นกันใหญ่เลยเว้ย ก็โอเคครับ ยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีครับ